กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของน้าแตนะครับ ว่าวันนี้นะครับน้าแตมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับ แล้วน้าแตเองนะครับ วันนี้ได้มีการอัดคลิปอะไรอีกไหมนะครับ และทางโซเชียลเองนะครับ ก็มองว่าน้าแตเนี่ยเคลื่อนไหวทีไรนะครับ ก็จะต้องทำให้คนอื่นยิ่งมองตาชาญและยายสมควรนะครับ และครอบครัวเนี่ยแย่ลงทุกทีนะครับ เพราะส่วนใหญ่นอกจากเวลาที่น้าแตไลฟ์สดขายของให้กับทางแม่ชมพู่แล้วนะครับ ที่เหลือนะครับคลิปของทางน้าแตนะครับ ก็ออกมาพูดถึงทางฝั่งลุงพลและป้าแตนนะครับ ในทำนองแซะกันอยู่เรื่อยนะครับ ซึ่งทางลุงภูนะครับ คิดว่าก็ควรจะปล่อยให้ตาชาญกับยายสมควรนะครับ ได้พักผ่อนได้อยู่ในที่ของแกนะครับ จะดีกว่า เพราะว่าท่านเนี่ยแก่แล้วนะครับ แล้วก็เล่นโซเชียลก็ไม่เป็นนะครับและต้องมานั่งโดนต่อว่าทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ และโซเชียลเองก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าน้าแตเองเนี่ย ยังสติสตังดีอยู่หรือเปล่านะครับ ที่วันๆเนี่ยไม่ค่อยทำงานนะครับ มัวแต่อัดคลิปแซะคนนั้นคนนี้นะครับ แทนที่จะไปทำประโยชน์มากกว่านี้ ซึ่งทางลุงภูก็คิดว่านานาจิตตังนะครับ อยู่ที่มุมมอง ถ้าให้ดีนะครับ ทุกคนก็ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองจะดีที่สุดนะครับก็ด้วยความรักและเป็นห่วงนะครับ ทั้งครอบครัวลุงพลและป้าแตนนะครับ แล้วก็ทั้งครอบครัวของทางแม่น้องชมพู่เองนะครับ หรือแม้แต่ตัวน้าแตเองนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะอยู่ในสังคมที่อย่างมีความสุขนะครับ ก็ควรที่จะอยู่นิ่งๆมากกว่านะครับ แล้วก็ตั้งใจทำมาหากินนะครับ ทางลุงภูเองนะครับ มีความคิดเห็นว่าถ้าตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ครอบครัวแม่น้องชมพู่นะครับ หรือแม้แต่น้าแตเองก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดมีการเข้ามาขอโทษขอโพยกันตั้งแต่ตอนแรกนะครับย้อนหลังไปเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ เรื่องราวก็คงจะไม่บานปลายขนาดนี้นะครับ และความรักของครอบครัวนะครับ ก็น่าจะกลับมาสมานฉันท์กันได้ดีนะครับ แต่ว่าเนี่ยเวลามันเนิ่นนานกันมาหลายเดือนมากนะครับ แล้วก็มีการแซะแล้วก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก แขวะกันไปแขวะกันมาอยู่นะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าความสัมพันธ์ต่อจากนี้ไปเนี่ยอาจจะยากนะครับที่จะคืนดีกัน หรือความสัมพันธ์ที่ ที่เคยดีต่อกันหรือจะมองหน้ากันติดเนี่ยในอนาคตมันก็อาจจะค่อนข้างยากแล้วนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าทั้งสองครอบครัวเนี่ยก็มีลูกนะครับ แล้วลูกเองก็ต้องไปเรียนหนังสือใช่ไหมครับ และอนาคตของเขาจะเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยลุงภูก็เป็นห่วงตรงนี้นะครับ แล้วก็อยากจะฝากไปถึงคนที่ถ้าเกิดว่าใคร ถ้าเกิดว่าใกล้ชิดกับทางลุงพลหรือป้าแตนหรือแม้แต่ทางครอบครัวน้องเองก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอให้อยู่กันเฉยๆต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองจะดีที่สุดนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันใต้คลิปกันมาได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับในช่องนะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารในเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ และส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับการที่เพื่อนๆสามารถที่จะติดตามลุงพลและป้าแตนได้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ เป็นช่องเครือข่ายของทางลุงภูเองนะครับ ก็คือช่องแม่นุ่น Channel นะครับ แม่นุ่น Channel เนี่ยก็ได้มีการลงพื้นที่บ้านกกอกนะครับ อยู่เป็นระยะระยะนะครับ ยังไงเนี่ยก็ฝากช่วยกันติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลุงภูเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับก็อย่าลืมติดตามช่อง Phukabert Channel นะครับ
หมายเลขหนึ่ง ไข่มุก
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เด็กหญิงปรียาวันเมฆขำ
สวัสดีครับ